ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาเจอกับสดาอีกแล้ว วันนี้มากินที่ร้าน hiso sushi นะคะ ซอยอารี1เป็นอาหารญี่ปุ่น มาดูกันว่ามีอะไรบ้างนี่ อันนี้จะเป็นแซลมอนซาซิมิ และกันนี้ก็จะเป็นแซลมอนลูกเอ้ยไม่ใช่ เป็นปูปลาดิบรวมมีหลายอย่าง มีปลาอุงปลาโอ มีปลาหมึก มีหอยเหยปีกนก แล้วก็อันนี้เป็น ซูชิฟัวกราเหมือนเดิมอีกแล้ว เราชอบกินซาชอบกินฟัวกรา และนี่ก็จะเป็นเหมือนชาบู หมูดำ อันนี้จะเป็นหมูดำนะทำให้ทานเนื้อก็กินหมูดำมีเนื้อด้วยค่ะ เดี๋ยวจะลองมาชิม อะไรดีล่ะ เอา นี่ดีกว่า หอยปีกนกนี่ เดี๋ยวใส่วาซาบิก่อนนะ จะมองเห็นไหม เพราะว่าของเยอะมาก นี่เป็นหอยปีกเอานี่ หอยปีกนก เวลาจะมาทานอาหารญี่ปุ่นจะชอบมีซีอิ๊วหวานขอเพิ่มเพราะว่าชอบกินสองอย่างปนกัน อร่อยจังเลยอ่ะ หอยเด้งหนึ่งหนัง อร่อยมาก แล้วก็ต่อมาด้วย แซลมอนดีกว่า ชอบกินแซลมอน จิ้มซีอิ๊วหวานด้วยนิดนึง เด้งมากเลิศ แบบเนื้อดีมากค่ะ คือแบบอันนี้ของ จากญี่ปุ่นเลย อันนี้เป็น อะไรปลากะวะเอ็นปลากะวะอะไรสักอย่าง ลองชิมดู ไม่ใช่ปลาหมึกนะ เป็นเอ็นปลากะวะ เด้งเด้งดึงดึง อันนี้ปลาหมึกโอเค กลับมาลองชิม เรามาชิมฟัวกรากัน เดี๋ยวเราขอหั่นนิดนึงนะ หั่นครึ่งนึงจะได้กินง่ายๆ มีซอสอย่างนี้ ยอดเลย อร่อยมาก คลิปที่แล้วเราถ่ายให้ดูอ่ะ เสียดายพอดีมันตัดไปก่อน รอบนี้แบบชิมจริงจังร้านนั้นก็อร่อยมาก โอเคเรามาชิมชาบูกันบ้าง ว่าเป็นยังไง นี่เรามีเส้นอุด้งแล้วก็มีหมูดำแล้ว อันนี้สดาทำให้ดูนิดหน่อยพอ เรามาชิมหมูดำกัน หมูดำ น้ำจิ้มมันจะเป็นน้ำจิ้มแบบคล้ายๆสุกี้ค่ะ น้ำจิ้มอันเนี้ย อร่อยคล้ายๆสุกี้ ชิมน้ำซุป น้ำซุปก็นัวมากเลยอ่ะ นี่ เป็นเส้นอุด้ง อร่อยเส้นนุ่มมากเลิศอ่ะ เอาลองมาชิมอีกทีหนึ่ง รสชาตินี่หมูดำนะคะเนี่ยหมูดำเนื้อจะนุ่มๆแบบนี้
ก็หลายคนบอกว่า บ้าน ปิดประตูรีโมทได้ไหม
ลวก
จะได้ไม่ต้องรถ
หมูดำไม่ต้องลวกให้สุกมากก็โอเคค่ะ
ว่ารีโมทมันจะให้เรา
มันเนื้อนุ่ม
ได้ เช่นมา แบบ
เดี๋ยวลองมาชิมน้ำจิ้มอีกอันหนึ่ง
เราว่าใจไม่ดีแล้ว
ชิมสองอย่างปนกันเลย
ยังไง หรือจังหวะที่เราลงรถเข้าห้าง
อร่อยมากโอเคเลย
จังหวะที่เรา
ใครมีโอกาสผ่านมาแถวๆอารีนะคะอารีหนึ่งอย่าลืมมาทานร้านนี้นะ
นั่งกับเรา
hiso sushi เลิศมากเลยอร่อยเดี๋ยวไปกินต่อกันนะบ๊ายบาย
ส่วนใหญ่ คือนั่งคุยรถกัน กับเจ้ากับคอกับช่วยแล้วก็ดับเครื่อง พอดับเครื่องกับว่าแค่ ไม่ได้รับเชิญก็กลับมานั่งกับเรา